พร้อม
พร้อม
โดด
เสียงหมดเลย
แชร์นะคะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เข้ามาแล้วกดหนึ่งได้เลยนะคะ
เดี๋ยวอยู่บนนี้ก่อนเลยนะอยู่บนนี้ก่อน
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ขอดูคนตอนโดดหน่อยอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ อย่าเพิ่งออกจากไลฟ์ของเราก่อนนะคะ ตอนนี้เราทุกคนใจเปล่ากันหมดแล้ว มาจากไหนคะ
มาจากไหน
มาจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชค่ะ
อ่า
เสียงสั่นๆเสียงสั่นๆโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
มาจากโรงพยาบาลกระบี่นะคะ มาจากโรงพยาบาลไหนนะคะ อ่าโชว์ฟิวเตอร์ช่วยนะ โรงพยาบาลไหนจ๊ะ
สสจพังงา
สจพังงา
ละอุ่นละนองค่ะ
ระนองค่ะ
โรงพยาบาลพังงาค่ะ
โรงพยาบาลพังงานะคะ เป็นสาวใต้กันหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่พี่ทหารก็ได้มาดูแลเราอยู่บนหอคอย
รายงานตัว
นางสาวนินารีบุญทองแก้วนักวิชาการสาธารณสุขโรงอนามัยลำพีค่ะ
นี้นะคะ
เอารีบวิ่งครับด้านล่าง
กำลังใจ
ด้วยการ
ในการ
กระโดดหอ
กระโดดหอ
สูงสามสิบสี่ฟุต
สูงสามสิบสี่ฟุต
วันนี้
วันนี้
เสียวเว้ย
เฟลเว้ย
พร้อม
พร้อม
โดด
เสียงหมดเลย
พร้อม
พร้อม
โดด
โดด
แล้วสั่งตัวเองนะ แล้วสั่งแล้วก็ไป
เดี๋ยวจริงๆนะ
โดด พร้อม
พร้อมโดด
กางแขน
เดี๋ยวว่าดูไป